สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจ วันนี้ก็มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้โชว์วิสัยทัศน์บนเวที Forbes นะครับ ผลักดันเศรษฐกิจไทยส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมรับมือความท้าทายเพื่อเดินหน้าสู่การเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนะครับ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้ร่วมสนทนาแบบ one on one กับนางสาวมอราฟรอปส์นะครับรองประธานบริหาร Forbes Media และประธานและผู้จัดพิมพ์ Forbes Women นะครับในงาน Forbes Global ซี อี โอ Conference ครั้งที่ ยี่สิบสอง ถึงประเด็นที่อยู่ในความสนใจในระดับโลกเนี่ยหลากหลายประเด็นนะครับโดยมีผู้บริหารภาคเอกชนผู้ประกอบการและก็นักลงทุนชั้นนำทั่วโลกเนี่ยนะครับกว่า สี่ร้อย รายที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยซึ่งในเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยที่จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรวมทั้งการสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยมาตรการระยะสั้นกลางและก็ยาวนะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและก็อำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจและการเดินทางเสริมสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชนโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมหลักนะครับเช่นเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับการเชื่อมโยงการปรับโครงสร้างหนี้ของครัวเรือนและก็ เอส เอ็ม อี โดยล่าสุดเนี่ยทั้ง Amazon Google แล้วก็ Microsoft นะครับได้ประกาศการลงทุนครั้งใหญ่ในด้านโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์นะครับแล้วก็ เอ ไอ ในประเทศไทยรวมถึงศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center นะครับโดยรัฐบาลก็พร้อมผลักดันนโยบายและก็มาตรการเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินการนอกจากนี้นะครับประเทศไทยก็พร้อมที่จะเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์โดยมีที่ตั้งที่สำคัญนะครับที่จะเอื้ออำนวยในการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างกันแล้วก็ด้วยความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานความเข้มแข็งรวมถึงความมั่นคงทางอาหารของประเทศหรือว่า Food Security นะครับแล้วก็มีบุคลากรที่มีความสามารถเป็นรากฐานที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งต่อการเติบโตในระยะยาวในภูมิภาคอีกทั้งประเทศไทยก็ยังมีความเป็นกลางแล้วก็ยืดหยุ่นที่ได้รับความเชื่อมั่นในการลงทุนจากนักธุรกิจทั่วโลกนะครับนอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรียังบอกนะครับว่าที่ผ่านมาประเทศไทยก็ประสบความสำเร็จในการเป็นจุดหมายปลายทางที่ดึงดูดการลงทุนจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ระดับโลกเนี่ยหลายแห่งนะครับอย่างเช่น Amazon Google แล้วก็ Microsoft โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ เนี่ยก็ได้อำนวยความสะดวกด้านการลงทุนอย่างมากนอกจากนี้ก็ยังมีการลงทุนมูลค่าสูงในโครงการด้านการศึกษาและก็การฝึกอบรมเพื่อพัฒนากลุ่มคนที่มีทักษะ นอกจากนี้ก็ยังให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่คนไทยเนี่ยมีทักษะฝีมือ craftsmanship เนี่ยที่เรียกว่าเป็นเลิศเลยนะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมที่ยาวนานของประเทศไทยโดยรัฐบาลก็มีวิสัยทัศน์ในการนำมรดกวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าเนี่ยมาสร้างสรรค์ให้เป็นที่รู้จักให้มากขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจผ่านการยกระดับทักษะและก็การปรับทักษะใหม่รวมทั้งการส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยในต่างประเทศผ่านนโยบายต่างประเทศเชิงรุกที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ใน สิบสี่ สาขาสำหรับในด้านการค้าและการลงทุนครับประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสหรัฐอเมริกาและก็จีนครับโดยทำงานร่วมกันในธุรกิจที่สำคัญเช่นอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เซมิคอนดักเตอร์เศรษฐกิจดิจิทัล เอ ไอ และก็อุตสาหกรรมสร้างสรรค์โดยรัฐบาลไทยก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับความร่วมมือทางเศรษฐกิจทางนี้เนี่ยในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกนะครับว่ารัฐบาลก็มีวิสัยทัศน์ในการลงทุนในด้านการศึกษาการพัฒนาทักษะและก็การดูแลสุขภาพนะครับรวมไปถึงการสร้างเศรษฐกิจที่มีพลวัตเทคโนโลยีขั้นสูงและก็ยั่งยืนดึงดูดนักลงทุนและก็ผู้ประกอบการจากทั่วทุกมุมโลกรวมถึงการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของความมั่นใจนะครับในเรื่องของโอกาสความหวังและก็ความจริงนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้เน้นย้ำเรื่องราวนี้ว่าทั้งสามสิ่งนี้เนี่ยจะต้องจับต้องได้ในรัฐบาลนี้แล้วก็มั่นใจนะครับในเรื่องราวของอาหารด้านสุขภาพแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศสามารถที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขันแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำของไทยได้อย่างแน่นอนนะครับโดยทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็เปิดเผยนะครับว่าทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนาประชาชาติ Outlook Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ในงานนี้เนี่ยก็ได้มีการกล่าวปาฐกถาพิเศษครับในหัวข้อประเทศไทยโอกาสความหวังความจริงนะครับซึ่งงานนี้ก็จัดโดยหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับเพื่อเป็นเวทีถ่ายทอดนโยบายทางเศรษฐกิจที่ให้ความสำคัญกับการสร้างความเติบโตกับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศสอดรับกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่เคลื่อนไปไม่หยุดยั้งนะครับโดยมีผู้มีประสบการณ์นักคิดนักธุรกิจนะครับร่วมระดมความรู้ในหัวข้อต่างๆแล้วก็มีคณะผู้บริหารของเครือมติชนนะครับแล้วก็ยังมีภาครัฐภาคเอกชนนักวิชาการนักศึกษาแล้วก็สื่อมวลชนเข้าร่วมด้วยโดยในเรื่องราวนี้เองนะครับทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับผู้บริหารและก็กลุ่มมติชนนะครับโดยหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจที่ให้โอกาสได้มาบอกเล่าภาพประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่รัฐบาลมองเห็นว่าเป็นอย่างไรโดยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารัฐบาลพยายามที่จะสร้างโอกาสให้กับคนไทยให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะโอกาสที่จับต้องได้ ซึ่งชื่นชอบคำว่าโอกาสที่จับต้องได้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าแปลว่าจะสามารถใช้โอกาสเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตได้ คือสิ่งสำคัญที่รัฐบาลต้องการให้เกิดขึ้น รัฐบาลเชื่อมั่นนะครับว่าคนไทยเนี่ยมีศักยภาพที่สูง เพียงแค่ขาดโอกาสที่จะเข้าถึง หรืออาจมีการสนับสนุนไม่เพียงพอ การกระจายโอกาสเนี่ยก็จึงสำคัญมากนะครับ รัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการทำเรื่องนี้ แต่บางสิ่งเนี่ยเกิดการสนับสนุนไม่เพียงพอนะครับ การกระจายโอกาสจึงสำคัญมาก ซึ่งรัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการทำในเรื่องนี้ แต่ว่าบางสิ่งเนี่ยก็เกิดปัญหาสะสมก็เรียกว่ามาอย่างยาวนานนะครับ ต้องใช้การดำเนินการหลายวิธีเพื่อผลักดันประเทศชาติและก็เศรษฐกิจของประเทศให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรง โดยอย่างแรกที่รัฐบาลต้องการดำเนินการก็คือการกระตุ้นและก็พัฒนาเศรษฐกิจก่อนนะครับ เพื่อให้คนในประเทศเนี่ยนะครับมีความเป็นอยู่แล้วก็มีความกินอยู่ที่ดีขึ้น เพราะว่าถ้าคนไทยกินดีอยู่ดีก็จะมีศักยภาพนะครับ ซึ่งหากความต้องการขั้นพื้นฐานยังไม่ถูกเติมเต็ม การที่จะมีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการที่จะมีแรงผลักดันประเทศก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะกระจายโอกาสตรงนี้ไปให้มากที่สุดเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ยังได้พูดถึงเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจไทยปัจจุบันนะครับ กับตัวเลข จี ดี พี ของปีนี้เนี่ยว่าอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงฟื้นตัวนะครับ ซึ่งก็ดีกว่าที่คาดการไว้ โดยล่าสุดเนี่ยทางสภาพัฒน์เองเนี่ยนะครับได้มีการแถลงตัวเลข จี ดี พี ของไตรมาสที่สาม ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละสามนะครับ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่เรียกว่าทางเศรษฐกิจของไทยนะครับ โดยรายได้หลักเนี่ยมาจากการลงทุนของรัฐบาล รวมถึงจากการท่องเที่ยวมียอดนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว แล้วก็คาดว่าในปีนี้เนี่ยก็จะมียอดนักท่องเที่ยวสูงถึง สามสิบหก ล้านคน แล้วก็อาจจะขึ้นไปถึง สี่สิบ ล้านคนได้ในปีหน้า เท่ากับสถิติเดิมก่อนเกิดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่ทางภาคการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยกำลังกลับมาฟื้นตัวอย่างเต็มที่จากการขับเคลื่อนนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลนะครับ ทั้งวีซ่าฟรี รวมไปถึงการพัฒนาบริการของสนามบิน นโยบาย Festival Country ที่รัฐบาลนี้เนี่ยได้ทำต่อเนื่องมาจากรัฐบาลของนายกเศรษฐานะครับ ทั้งนี้เนี่ยจากการคาดการณ์เศรษฐกิจของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คาดว่าจะโตกว่าที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับการเดินทางไปเยือนต่างประเทศ แล้วก็ได้มีการหารือกับต่างประเทศ ว่าหลายประเทศเนี่ยมีความสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทย หากการเมืองประเทศไทยมีเสถียรภาพมากขึ้น ก็จะทำให้ต่างประเทศมีความเชื่อมั่น ที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้น โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเชื่อมั่นกับทุกคนนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะสามารถอยู่จนครบเทอมได้เพื่อให้นักลงทุนต่างชาติมั่นใจได้นะครับว่าการลงทุนเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง รวมถึงสานต่อนโยบายที่รัฐบาล อดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยดำเนินการไว้นะครับเพื่อทำให้ต่างชาติและก็นักลงทุน เชื่อมั่นว่าถ้าลงทุนไปแล้วเนี่ยก็จะไม่สะดุดนะครับ โดยสิ่งที่รัฐบาลจะทำเป็นสิ่งแรกแล้วก็ต้องเร่งทำเนี่ยก็คือการใช้งบลงทุนกว่า เก้าจุดหก แสนล้านบาทให้เต็มประสิทธิภาพรวมถึงงบลงทุนรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะใช้กันไม่ค่อยหมด โดยปีหน้าก็กำชับว่าให้ใช้กันให้ทันให้คุ้มค่าภาษีนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ยังได้บอกถึงเรื่องของปัจจัยภายนอกที่จะส่งผลต่อมาตรการทางการค้า ทั้งการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองของอเมริกา เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการส่งออกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ โดยการส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยคิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมด ความเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยย่อมส่งผลถึงเศรษฐกิจไทยในปีหน้านะครับ พร้อมกับย้ำสิ่งสำคัญที่ต้องประเมินควบคู่ด้วยนั่นก็คือการผลักดันเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่งจะต้องคิดถึงเรื่องของ Economy of Scale นะครับเป็นสำคัญ เช่น รัฐบาลเนี่ยต้องช่วยในเรื่องของภาษี รวมถึงในเรื่องของกฎหมายข้อบังคับให้หนักแน่นยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อขายสินค้าทางออนไลน์ เพื่อดูแลช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ของไทยด้วยนะครับ รวมทั้งอีกหนึ่งในทางรอดของไทยในปีหน้าก็คือต้องสร้างอุตสาหกรรมที่ใช้วัฒนธรรมและก็ความคิดสร้างสรรค์เป็นตัวนำ มีเอกลักษณ์ที่คนอื่นเนี่ยลอกเลียนแบบกันไม่ได้โดยง่าย มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ใครๆก็ชอบ แล้วก็ต้องสามารถพัฒนาไปตามยุคตามสมัยได้นะครับ โดยสามโอกาสที่ต้องจับได้แล้วกำลังพัฒนาอยู่ก็คือหนึ่งครับโอกาสในอาหาร นายกรัฐมนตรีก็ย้ำถึงโอกาสในอาหารนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมอย่างมากที่จะเป็นครัวโลกแล้วก็ Food Security เพราะว่ามีความมั่นคงทางด้านอาหาร อุดมสมบูรณ์แล้วก็สงบสุขนะครับ โดยต้องนำเทคโนโลยีพัฒนาและถนอมอาหารให้มีคุณภาพ แล้วก็ยังคงมีความสดใหม่จนถึงปลายทาง เพื่อให้การส่งออกวัตถุดิบทางการเกษตร และก็การส่งออกอาหารไทยเนี่ยไปทั่วโลกมากขึ้น รองรับความต้องการของหลายประเทศ ซึ่งมีความมั่นคงทางอาหารอย่างมากนะครับ เช่นประเทศจีนที่การผลิตอาหารในประเทศเนี่ยไม่เพียงพอ ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่จีนต้องการมากก็คือเนื้อวัวจากประเทศไทยนะครับ โดยต้องมีการยกระดับคุณภาพในการส่งออกทั้งการตรวจคัดกรองโรคในวัว การยกระดับคุณภาพพันธุ์เพื่อให้ต่างประเทศเนี่ยยอมรับในมาตรฐาน ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น รวมทั้งการหาแนวทางการนำความมีเสน่ห์ และก็คุณค่าที่อาหารไทยมีอยู่นะครับ มาพัฒนาสร้างคุณค่าเพื่อเพิ่มราคาให้สูงขึ้น โดยการฟื้นโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกนะครับ ทั้งการขายอาหารไทยสำเร็จรูปต่างๆ รวมไปถึงเร่งผลิตเชฟอาหารไทยระดับมืออาชีพให้มากขึ้น ผ่านโครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง เชฟอาหารไทย เพื่อสร้างอาชีพตรงนี้ให้มากขึ้นด้วยนะครับสองก็คือโอกาสในเรื่องของสุขภาพหรือว่า wellness นะครับ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ไทยเนี่ยมีต้นทุนอยู่สูงมากนะครับ ทั้งเรื่องของอาหารไทยที่ดีต่อสุขภาพ สมุนไพรไทยหลากหลาย ระบบการรักษาที่ดีนะครับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่มีการยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ หลักประกันสุขภาพของคนไทยนะครับ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับรวมถึงเรื่องของโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงในระดับโลกเนี่ยหลายแห่ง ทั้งในทางการแพทย์และก็การบริการนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีภาคบริการเชิงสุขภาพอีกหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อย่างเช่นเรื่องของการฟื้นฟูจิตใจ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย เช่นมวยไทยที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้วก็โด่งดังทั่วโลกนั่นเองนะครับ สามครับโอกาสในอุตสาหกรรมที่สร้างซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งรัฐบาลก็ได้เริ่มดำเนินการนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยก็มองเห็นถึงศักยภาพในวัฒนธรรมไทยที่มีเสน่ห์และก็เรียกว่ามีของดีมีเอกลักษณ์โดยรัฐบาลให้คุณค่าเรื่องนี้อย่างมากในการที่จะทำให้คุณค่าในวัฒนธรรมไทยเนี่ยกลายเป็นมูลค่าเพื่อยกระดับชีวิตของประชาชนนะครับนอกจากนี้รัฐบาลก็ยังได้ดำเนินการ ในหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการยกระดับเทศกาลสงกรานต์เทศกาลฤดูหนาวปลายปีการให้เงินสนับสนุนภาพยนตร์ไทยไปปรากฏในเวทีโลกนะครับการเพิ่ม cash rebate นะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับกองถ่ายที่มาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยเพื่อประหยัดต้นทุนในการถ่ายทำได้นั่นเองนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยรัฐบาลทำนโยบายเพื่อสร้าง Ecosystem นะครับที่เอื้อให้เกิดการเติบโตกับทุกอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์รวมไปถึงอยากให้เกิดเกมไทยแบบ Home Sweet Home นะครับที่นำความเชื่อความน่ากลัวแบบผีไทยนำเรื่องราวของไสยศาสตร์แบบไทยเนี่ยมาเล่าเรื่องสร้างเอกลักษณ์ให้เกมไทยผสมกับเทคโนโลยีการสร้างเกมให้ดังไกลไปทั่วโลกด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นประเด็นต่างๆที่นำมาฝากกันในเรื่องราวของรายการใจถึงใจในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ด้วยทาง Rtarf YouTube Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมพิธีเททองหล่อพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระรูปจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช และพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อเป็นการยกย่องสดุดี วีรชนผู้เสียสละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ ในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ณ ลานหน้าอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พื้นที่ศรีสมาน